มีกรรมดี อยู่สามประการที่ทุกคนควรยึดถือปฏิบัติ คือ กรรมดีทางใจ กรรมดีทางวาจา และกรรมดีทางการประพฤติกาย สามข้อนี้คือมนตรา ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้า โลกมนุษย์ไปตลอดกาล จงให้ความเมตตากับทุกคน ไม่ว่าจน หรือว่ารวย ทุกคนล้วนมีความเจ็บปวด เพียงแต่จะมาก หรือว่าน้อยต่างกัน สิ่งที่เราสอนพวกท่านจนถึงวันนี้นั้น จงตั้งใจศึกษาจากมัน และเรียนรู้จากมัน จงร่ำเรียนอย่างต่อเนื่อง จงทดสอบกับตัวเองก่อน จากนั้นค่อยแจกจ่ายให้เพื่อนมนุษย์ ที่จะต้อง เผยแผ่ความรู้ เผยแผ่ความจริงอันสูงสุดให้แก่ทุกคน จนกว่า จะได้พิสูจน์แล้ว ด้วยปัญญาและเหตุผลของตัวเอง ศาสนาคือการแตกดับ มันเกิดขึ้นมา และหายไปหลังความตาย จงมานะเพื่อไปถึงการหลุดพ้น
बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, सङ्घं शरणं गच्छामि।